เนื่องจากว่าอาหารเสริมประเภทคอลลาเจนเนี่ยเป็น category ที่ popular มากๆ แทบจะมีติดบ้านกันทุกคนใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากทานคอลลาเจนใช่ไหม ก็เลยมี request เข้ามาหลังไมค์ค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าอยากจะให้เราอะมาทดลองทานคอลลาเจนให้ดูจริงๆ จังๆ สักหนึ่งคลิปนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยควรจะหวังผลในเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันเห็นผลในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีตัวหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราแบบเอ้ยสะดุดตา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Pompom Diarys อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหน้าสดแบบนี้นะคะ นี่คือไม่มีเมคอัพใด ๆ อยู่บนหน้านะคะ นอกจากเขียนคิ้วปัดขนตาแล้วก็ทาปากนะคะ ตินกงตินแก้มอะไรก็ไม่ทานะคะ มากันให้เห็นหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผิวสดๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นผลลัพธ์ของการทานคอลลาเจนเนาะว่าอย่างที่เรา inform ทุกคนไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะว่าการทานคอลลาเจนนะคะ มันหวังผลได้ในเรื่องของ texture ผิวนั่นเองค่ะ ซึ่งเราไปเจอคอลลาเจนตัวนี้ใน TikTok แล้วยิ่งพอเราแบบสิงสถิตอยู่ใน TikTok นานๆเนี่ยเราก็มักจะเห็นแบบผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นกระแสอยู่ช่วงนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งเราไปเจอคอลลาเจนตัวนี้จากการเล่น TikTok ทุกคนแล้วเป็นกระแสมากว่าแบบเฮ้ยคนซื้อตุนจนหมดสต็อกจนนู่นนั่นนี่แล้วก็ปรากฏว่าเขาติดอันดับ top 10 นะคะ top 10 นะคะของการเป็นคอลลาเจนมาแรงในปีนี้แล้วก็แบบเอ้ยอะไรยังไงเนี่ยซึ่งเราไม่ได้ทานคอลลาเจนมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปหาดูนะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง ปรากฏว่าเขาได้รับรางวัลนะคะ ระดับประเทศแล้วก็ระดับอาเซียนเนี่ยมาหลากหลายรางวัลมากเลยนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Girl Boss Collagen นะคะจาก Powershot นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยคือเป็นกระแสแบบเป็นกระแสมากนะคะ เราก็เลยจิ้มมาลองให้ทุกคนดูไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าเฮ้ยสินค้ากระแสพวกนี้มันจะยังไง มันจะดีจริงไหม มันใส่อะไรมาบ้างนะคะ ได้ตามคำเคลมบ้างไหมนะคะ ยังไงก็ไปแหกกล่องคุยด้วยกันเลยค่ะ เขาจะมีแพ็กเกจ2อย่างแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นกล่องแล้วก็เป็นซองนะคะ อย่างเป็นซองเนี่ยก็คือตักเป็นช้อนเอานะคะ เอาไปผสมเครื่องดื่มก็ได้หรือว่าทานเดี่ยวก็ได้นะคะ อย่างเป็นซองนี้ก็จะสะดวกในเรื่องของการแบบพกพาไปข้างนอกมากกว่าหน่อยเนาะ เนี่ยเปิดออกมาก็จะมีซองอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ก็จะพกพาสะดวกเนาะ
เอาออกไปข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นซองแบบตักชิม ตักกินนี่นะคะ มันก็จะ มีผงอยู่ข้างในแบบนี้
ทีนี้เนี่ยก่อนเราจะจิ้มซื้อน้องเขามานะคะ อย่างที่เราบอกทุกคนเสมอนะว่าก่อนจะซื้ออะไรนะคะ ให้หาฉลากมาอ่านก่อนนะคะ นี่เราก็ search Google ได้เลยเนาะเวลาเราจะหา ฉลากหรือว่าส่วนประกอบส่วนผสมอะไรนะคะ ก็แค่ search ยี่ห้อ search ชื่อนะคะ แล้วก็พิมพ์ต่อท้ายว่าฉลากหรือว่าส่วนผสมนะคะ ก็หาอ่านที่มันเป็นส่วนแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นฉลากหลังกล่องแบบนี้นะคะ ไม่เอาแบบว่าภาพ ad ที่มันบอกว่าใส่อะไรมาบ้างนู่นนั่นนี่ไม่เอาภาพ ad นะ เอาแบบข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะเขียนอยู่แล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะคะ อย่างอันนี้นะคะเขาเขียนว่า Girl Boss Supreme นะคะ เป็นเครื่องดื่มคอลลาเจนผสมสารสกัดจากผลไม้รวมชนิดผง แล้วก็มาดูว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ
ด้วยความว่าน้องเขาเป็นคอลลาเจนนะคะส่วนประกอบแรกๆเนี่ยก็ควรจะเป็นคอลลาเจนอยู่แล้วเนาะอย่างอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งคอลลาเจน
เปปไทด์นะคะ dipeptide แล้วก็ tripeptide นะคะเป็นคอลลาเจนทั้ง3โมเลกุลเลยนะอย่างเปปไทด์เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวนะคะปรับผิวให้เรียบเนียนนะคะให้ผิวที่เสื่อมสภาพเนี่ยดูดีขึ้นนะคะแล้วก็มี dipeptide นะคะซึ่งเป็นฟอร์มที่ดูดซึมเร็วที่สุดเนาะมันก็ช่วยในเรื่องของการแบบผิวดูเรียบเนียนขึ้นตึงขึ้นดูกระชับขึ้นนะคะดูฟูขึ้นพวกริ้วรอยตื้นๆเนี่ยดูดีขึ้นนะคะแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะสามารถ heal ตัวเองได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะมี tripeptide นะคะซึ่ง tripeptide เนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการผิวนุ่มฟูตึงกระชับอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งคอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะที่มาจากธรรมชาติ 100% แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะก็คือในเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยน่าสนใจมากๆแล้วนะคะนอกจากคอลลาเจนแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดนะคะที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติวิตามินธรรมชาติเนี่ยมากถึง 25 ชนิดเลยนะคะแล้วก็มีวิตามิน E 50% นะคะซึ่งเขาใช้ฟอร์มของ DL alpha tocopherol ซึ่งเป็นฟอร์มของวิตามิน E เนี่ยที่เหมาะกับการดูแลผิวมากที่สุดแล้วนะคะแล้วก็มีวิตามิน C ด้วยนะคะก็คือวิตามิน C เนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วเนาะแล้วก็สามารถเพิ่มการดูดซึมนะคะวิตามินตัวอื่นๆได้ด้วยอย่างเช่นคอลลาเจนหรือว่าวิตามิน E เนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วเขายังเป็น cofactor นะคะในการเสริมสร้างคอลลาเจนด้วยนะก็คือทุกครั้งที่ร่างกายจะสร้างคอลลาเจนนะคะต้องมีวิตามิน C เป็นตัวช่วยในการกระตุ้นการเสริมสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะก็เขาก็ใส่มาให้ครบเลยเนาะทั้งวิตามิน C แล้วก็วิตามิน E นะคะ
พอเห็นสารประกอบคร่าวๆแล้วนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะสารประกอบโอเคนะคะได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็มี anti aging หลายๆอย่างอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็เลยกดสั่งมาเนาะ
ซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่เรากดสั่งมาเนี่ยคือราคาน่ารักมากแบบลองได้แบบไม่คิดเลยนะคะ
ก็คือปกติ1ซองเนี่ยมันอยู่ที่490 บาทแต่ตอนนี้มันมีโปรนะคะช่วงที่กดมาเนี่ยมันมีโปรนะคะก็คือ3ซองนะคะ500 บาทก็คือเหมือนซื้อ1แถม2ทุกคนมันแบบคุ้มมากคุ้มไม่ไหวอยากลองไม่ไหวนะคะก็เลยกดมาลองให้ทุกคนดูว่าสินค้ากระแสพวกนี้จริงๆแล้วมันดีจริงไหมกินแล้วมันเห็นผลจริงไหมอะไรยังไงนะคะ
เราก็เลยลองทานให้ครบ 14 วันเนาะเพื่อมาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงนะคะซึ่งคอลลาเจนนะคะระยะเวลาหวังผลเห็นผลเนี่ยในแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะอย่างป้อมเองเนี่ยดูแลสุขภาพดูแลผิวตัวเองมาตลอดอยู่แล้วนะคะพอจะเริ่มทานคอลลาเจนเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มาเลยอาจจะไวกว่าคนที่ไม่เคยดูแลตัวเองมาก่อนนะคะแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มทานคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับป้อมเนี่ยการทานประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยมันก็น่าจะเห็นผลแล้วนะคะปรากฏว่านะคะอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะคะก็คือในเรื่องของรสชาติแล้วก็ความหอมใช่ไหมคะ กลิ่นน้องเขาจะไม่ค่อยแรงหมายถึงว่ากลิ่นที่เปิดจากซองนะมันก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นหรอกแต่ว่าพอเทลงไปในแก้วชงแล้วก็ระหว่างดื่มเนี่ยกลิ่นนะคะมันก็จะยังมีความเป็นกลิ่นคอลลาเจนอยู่ถ้าใครเคยทานคอลลาเจนนะก็จะมีกลิ่นแบบมันเป็นกลิ่นจำเพาะของคอลลาเจนนะคะถ้าเขาไม่ได้แต่งกลิ่นมาขนาดนั้นเนี่ยก็จะยังพอได้กลิ่นอยู่บ้างนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติ 100% ใช่ไหมคะมันก็จะยังมีกลิ่นของความเป็นคอลลาเจนของเขาอยู่นิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ทำให้ทานยากนะก็เป็นกลิ่นคอลลาเจนเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะคะในเรื่องของรสชาตินะคะมันก็จะเป็นความแบบเบอร์รี่อ่อนๆประมาณนั้นนะคะไม่ได้กลิ่นแรงไม่ได้รสชาติแรงขนาดนั้นนะคะ ปริมาณที่ใส่เนี่ยยิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ กลิ่นก็จะยิ่งน้อยลง รสชาติก็จะยิ่งจางลงนะคะ ประมาณนั้นถ้าเป็นส่วนตัวนะป้อมก็จะผสมน้ำเปล่านี่แหละทำไม่ได้ไปผสมน้ำผลไม้หรือว่าอะไรเป็นการเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำตาลคือ 0%นะ
ทุกครั้งที่ทานอาหารเสริมนะคะ อยากจะให้เลือกทานอาหารเสริมที่มีน้ำตาลเนี่ย 0%นะคะ เพราะว่าเราทานอาหารเสริมเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ ก็ไม่ควรจะทานน้ำตาลเข้าไปเพื่อทำลายสุขภาพอีกแล้วนะ เนื่องจากว่าน้ำตาลเนี่ยมันสามารถทำลายสุขภาพเราได้ระดับเซลล์เลยนะคะ พอเราได้เรียนเรื่องของ anti aging มากขึ้นนะคะ ได้ดูเรื่องของการทำงานระดับเซลล์มากขึ้นเนี่ย เรารู้เลยว่าน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เราแก่ไวมาก สามารถทำลายสุขภาพเราได้ระดับเซลล์ไอจังหวะที่น้ำตาลไปเกาะเซลล์แล้วแบบติดหนึบแบบ ไม่ไหวน่ากลัวมากแม่ ไว้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าน้ำตาลมันทำลายเซลล์เราได้ยังไง ถ้าทุกคนรู้ว่าน้ำตาลมันทำลายเซลล์เราได้ยังไงนะ ทุกคนจะอยากลดการทานน้ำตาลด้วยตัวเอง โดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครมาบอกอีกเลยนะคะ ก็ลดการทานน้ำตาลด้วยตัวเราเอง โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปสั้นๆเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าน้ำตาลเนี่ยมันทำลายเซลล์เราได้ยังไงนะคะ
อ่ะกลับมาที่น้องคนนี้เนี่ยน้ำตาล 0%นะคะ สามารถทานได้ไร้กังวลว่าฉันไม่ได้กินน้ำตาลเข้าไปทำลายเซลล์นะ อันนี้ก็โอเคนะคะ ในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของรสชาตินะคะ ถ้าเติมน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นไม่ค่อยได้รสชาติอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่ากินได้กินง่ายอยู่นะในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ อย่างที่เราบอกทุกคนมาตลอดนะว่าคอลลาเจนนะคะ ทานเข้าไปเนี่ยหวังผลได้ในเรื่องของ texture ผิวเป็นหลักนะคะ ก็คือผิวจะดูนุ่มขึ้น ฟูขึ้นนะคะ ดูเรียบเนียนขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ดูเด้งดึงดูแบบดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ อย่างที่บอกนะว่าเขาใส่คอลลาเจนมาให้เรามากถึง 3 โมเลกุลนะคะ ก็คือเปปไทด์ dipeptide แล้วก็ tripeptide นะคะ ก็คือ
เปปไทด์เนี่ยช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพไปแล้วนะคะ ให้กลับมามีความเรียบเนียนดูนุ่มฟูมากขึ้นนะคะ ไดเปปไทด์เนี่ยเป็นฟอร์มที่ดูดซึมได้ดีที่สุดนะคะ ร่างกายดูดซึมได้เร็วที่สุดนำไปใช้ได้ไวที่สุดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวที่ดูเรียบเนียนขึ้นตึงกระชับมากขึ้น นุ่มฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆตื้นๆนะคะ ให้มันดูนุ่มฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไตรเปปไทด์เนี่ยช่วยในเรื่องของความเต่งตึงกระชับนะคะ ช่วยให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ผิวผมเล็บอะไรเงี้ยทั่วร่างนะคะ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็ได้มาทั้ง3โมเลกุลเลยนะ
แต่ว่าผลลัพธ์ที่เราสามารถหวังผลได้นอกจากในเรื่องของ texture ผิวจาก Girl Boss Collagen เนี่ย เราสามารถหวังผลในเรื่องของการเป็น anti aging จากเขาได้ด้วยนะคะ ได้ยังไงใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเขามีส่วนประกอบของวิตามินซีนะคะ วิตามิน E แล้วก็ tomato extract อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
เราเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วเนาะว่าวิตามินพื้นฐานนะคะที่ควรมีใน routine สำหรับการทานเพื่อ anti aging หรือว่าการทานเพื่อชะลอแก่นะคะ การทานเพื่อเป็น anti oxidant หรือว่าการทานเพื่อต้านอนุมูลอิสระหรือว่าบำรุงผิวเนี่ย
basic วิตามินที่ควรมีเนี่ยก็คือมีวิตามินซีวิตามิน E CoQ10 ALA อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งในน้อง Girl Boss เนี่ยเขาใส่มาให้ทั้งวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C นะคะ และอย่างที่บอกเลยว่าวิตามิน E ในฟอร์มที่เขาใส่ให้มาเนี่ย alpha tocopherol เนี่ยเป็นฟอร์มที่สามารถดูแลผิวเราได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีวิตามิน C 130%มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีนะคะก็คือมี tomato extract tomato extract เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสารประกอบที่ popular มากๆในตลาดการดูแลผิวนะคะ เพราะว่าเขาช่วยในเรื่องของ UV protection ได้ด้วยนะคะ ก็คือลดการถูกทำลายนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูมากขึ้นได้ด้วยเนาะ ก็เขาก็มีมาให้ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ทั้งวิตามินซี วิตามิน E แล้วก็ มี tomato extract ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะเขายังมี superfruit นะคะที่เป็นวิตามินจากธรรมชาติที่เป็นแบบซูเปอร์เลยเนี่ยมาให้มากถึง 25 ชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่น blackcurrant นะคะ blackcurrant เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วยนะทำให้ผิวของเราดูเต่งตึงนุ่มฟูมากขึ้นนะคะ ดูสดใส ดูสว่างมีออร่ามากขึ้นนะคะ มี acerola cherry นะคะที่มีวิตามินซีมากกว่าผลส้มเนี่ย30 เท่าเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาป้อมทานวิตามินซีก็จะทานวิตามินซีทั่วไปเนี่ยแหละ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเราเลือกที่จะทานวิตามินซีนะคะจาก acerola cherry มากกว่าเนาะ เพราะว่าเขามีวิตามินซีมากกว่าผลส้มเนี่ย30 เท่านะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ก็น่าจะดีกับร่างกายเรามากกว่าเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาทาน acerola cherry แทนนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็ให้มาด้วยนะคะ มีไลโคปีนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ดีเนาะ ลดการทำลายจากแสงแดดได้นะคะ แล้วก็มี acai berry นะคะ ซึ่งเป็น superfruit เลยนะ ในต่างประเทศเนี่ยเขานิยมทาน acai berry มากนะคะ เพื่อเป็นการชะลอวัยเนาะ เขาบอกว่าเป็น superfruit ที่สามารถ anti aging ได้ดีมากนะคะ ถึงกับมี acai bowl ขึ้นมาขายเลยนะ ก็คือเอาอาซาอิเนี่ยมาปั่นเป็นสมูทตี้นะคะ น่ากินมากเนาะ แล้วก็มีอาซาอิที่เป็น supplement เนี่ยออกมาขายเยอะแยะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยนะคะ ลดเลือนริ้วรอยให้ผิวดูนุ่มฟูมากขึ้นนะคะ ผิวดูเปล่งปลั่งนุ่มฟูดูมีออร่ามากขึ้นนะคะ ดูสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็มี pomegranate extract เนาะ หรือว่าสารสกัดจากทับทิมนะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขามักจะใส่ pomegranate extract ไปในอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเป็น brightening เป็น whitening นะคะ ช่วยปรับให้โทนสีผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูอมชมพูมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า Girl Boss Collagen by Powershot เนี่ยเหมาะกับใครนะคะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเหมาะกับคนที่ตามหาคอลลาเจนทานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้มาถึง 3 โมเลกุลด้วยกันนะคะ ทั้งเปปไทด์ dipeptide แล้วก็ tripeptide นะคะ ก็คือดูแลได้ทั้งร่างกายเนาะ ทั้งผิวผมเล็บข้อเข่าอะไรเงี้ย ดูแลได้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นใครตามหาคอลลาเจนเดี่ยวๆทานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมาะมากนะคะ กลุ่มที่2เนี่ยก็คือคนที่ตามหาคอลลาเจนทานคู่กับ antioxidant นะคะ ก็คือปกติใครทาน antioxidant อื่นๆอยู่แล้ว หรือว่าตามหา antioxidant อื่นๆทานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังตามหาคอลลาเจนทานเสริมเพิ่มเติมไปอีกด้วยนะคะ Girl Boss เนี่ยเขาก็ใส่มาให้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็ antioxidant นะคะ ซึ่งมีค่อนข้างหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน E ใช่ไหมคะ มี tomato extract แล้วก็มี superfruit ต่างๆ อีก 25 ชนิดนะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ตามหาคอลลาเจนนะคะทานคู่กับ antioxidant อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็น่าลองเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 นะคะ ใครที่ตามหาอาหารเสริมที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะคะ น้องคนนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับอาเซียนมากมายเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะเขาใช้สารสกัดที่ค่อนข้างพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก superfood ต่างๆนะคะ แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเขาใช้เป็น 100%จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมาะมากๆนะคะ มาถึงในเรื่องของราคาเท่าไหร่ค่ะ ซื้อได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็ไปเช็คมาให้เนาะ1กล่องมี 6 ซองนะคะ ราคา 279 บาทนะคะ ถ้าซื้อเป็นซองเนี่ยซองละ 49 บาทนะคะ ในส่วนของแบบเป็นซองตักชงเป็นช้อนเอานะคะ อันนี้เนี่ยปกติ 1 ซองนะคะ 490 บาท แต่ว่าช่วงนี้มีโปรนะคะ 3 ซอง 500 บาทนะคะ เหมือนซื้อ 1 แล้วได้แถมอีก 2 เลยนะคะ อันนี้ก็คุ้มมากๆนะคะ สามารถหาซื้อได้ทั้งใน Line แอดนะคะ วัตสันเซเว่นท็อปแมคโครจิฟฟี่บิวเทียมโลตัสนะคะ ร้านค้าชั้นนำต่างๆ สามารถหาซื้อได้ตามสะดวกเลยค่ะ ในเรื่องของปริมาณการทานนะคะ ปกติแล้วเราควรจะทานคอลลาเจนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ถึงจะเห็นผลได้ชัดเจนเนาะ อันนี้เนี่ย1ซองนะคะ หรือว่าตักขึ้นมา 1 ช้อนชาเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าจะทานเป็นซองนะคะ ควรทานประมาณ 3 ซองต่อวันนะคะ แต่ถ้าจะทานเป็นแบบตักชงดื่มนะคะ ก็จะตักประมาณ 3 ช้อนชาต่อวันนะคะ ส่วนตัวนะคะตลอด 14 วันที่ผ่านมานะคะ ป้อมทานอันเนี้ยวันละ 3 ซองนะคะ หรือถ้าวันไหนอยู่บ้านนะคะ ก็จะทานอันเนี้ย3 ช้อนชาต่อวันนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมันตักชงได้ง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะพกไปเป็นซองแบบนี้ก็สะดวกกว่านะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการทดลองทานคอลลาเจนตลอด 14 วันของเราเนาะ อย่างที่บอกเลยว่ารู้สึกว่า texture ผิวของเราเนี่ยดูนุ่มดูลื่นมากขึ้นนะคะ ดูฟูมากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการทาน antioxidant เพิ่มเติมด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ อยากจะให้เรามาพลิกหลังกล่องอาหารเสริมประเภทไหนคุยกันแบบนี้อีกนะคะ ทดลองกินให้ดูแบบจริง ๆ จังๆ แบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะคะ หรือว่าไปติดตามกันได้ใน IG เลยนะ เพราะว่าเราชอบเปิดโหวตในนั้นบ่อยๆนะคะ ว่าอยากจะให้เราทดลองทานอาหารเสริมตัวไหนกันบ้างนะคะ ยังไงคลิปหน้าจะเป็นอาหารเสริมตัวไหนนะคะ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย